วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์หนึ่งครับที่ทำให้คนไทยหลายพันคนหลายหมื่นคนเข้าสู่เส้นทางการปลดหนี้ที่สร้างมาแล้วทั้งชีวิตได้งานที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้ครับเป็นงานของคนไทยเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ภายใต้กฎหมายไทยถูกกฎหมายทุกข้อไม่ใช่งานลงทุนไม่ได้ชวนไปซื้อของมาสต็อกและให้ไปโพสต์ขายไม่ได้เป็นงานแชร์ลูกโซ่โอเค นะฮะ สามอย่างนี้ครับจำไว้เลย มันไม่ใช่สามอย่างนี้ นะไม่ใช่งานลงทุนไม่ใช่งานสต็อกสินค้าเพื่อไปขายและไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แต่งานที่ผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้เป็นสี่อย่างนี้ฮะมันเป็นหนึ่งฮะมันเป็นงานของผู้บริโภคสองครับมันเป็นงานที่สามารถปลดหนี้ให้เราได้รวดเร็วสามมันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ค่อนข้างเยอะ สี่ครับมันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ในระยะยาว นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าคุณต้องการงานรายได้เสริมที่เป็นแค่ผู้บริโภค แล้วสามารถปลดหนี้ได้เร็วปลดหนี้ได้เยอะแล้วก็ปลดหนี้ได้ยาวๆนะครับ งานอินดีมใช่ฮะ งานอินดีมเนี่ยถูกต้องเลยนะครับ ใครแชร์ไลฟ์นี้ให้กับคุณ กรุณาติดต่อกลับไปหาเขา เพราะเขานั่นแหละจะพาพี่ปลดหนี้ จริงๆนะฮะมีหลายคนแล้วนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วก็เข้ามาจากการแชร์ไลฟ์ติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้นะครับว่ามันมีคลิปวิดีโอตัวไหนที่จะดูเพิ่มเติมได้บ้างแล้วเขานั่นแหละจะพาเราปลดหนี้ลองมาดูกันครับว่าเรื่องที่ผมกำลังบอกอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่ ผมใช้คำว่าสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่หมายถึงผมกำลังจะเปิดให้ดูนะฮะว่า มันเป็นจริงหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปรู้เนื้อหาเรารู้ก่อนว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง เสียเวลาดูไหม ลองเข้าไปดูกับยศนะว่าถ้าพี่มีรายได้แบบนี้พี่จะสามารถปลดหนี้ของพี่ได้ไหมริ้วรอยบนหน้าผากพี่จะหายไปได้หรือเปล่าลองดูนะ พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยอันนี้ฮะ คืองานที่เรากำลังมาบอกครับว่ามันเป็นงานเสริมนะฮะ นี่คืองานที่ชื่อว่าอินดีมนะครับงานที่ชื่อว่าอินดีมหลังจากเราเข้าร่วมเป็นสมาชิกแล้วนะฮะเข้าร่วมยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่หลังจากเข้าร่วมแล้วเราจะได้เว็บไซต์เนี่ยมาเป็นเว็บของเราเลยนะครับอันนี้ของผมนะยศจันทนะเสวีอยู่นี่ผมจะเข้ามาให้ดูในรายงานครับที่นี่จะมีโบนัสให้หลายข้อมากเลยเห็นไหมมีตั้งแต่โบนัส cycle โบนัส all sale ซื้อซ้ำยี่สิบชั้นประวัติซื้อสินค้า all sale โบนัสคะแนนท่องเที่ยวเตรียมตำแหน่งเกียรติยศเยอะแยะมากมายลองไปดูตรงนี้ก่อนที่ผมบอกว่าปลดหนี้ นะครับที่บอกว่าปลดหนี้คือโบนัสข้อที่หนึ่งเลยฮะปลดหนี้ได้เยอะและปลดหนี้ได้เร็ว คือโบนัสข้อที่หนึ่งจ้ะ ไปดูกัน ในเดือนมกราคมเนาะ ไล่มาตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆครับ มันคำนวณมาทุกวัน จนถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ หลังจากคำนวณเสร็จเรียบร้อยปั๊บจะมีรายได้เกิดขึ้นครับ ลองมาดูกันก่อนนะว่ารายได้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ พี่ๆปลดหนี้ได้จริงเป้าวะ วันที่หนึ่งครับรายได้ที่คำนวณมาให้ในรหัสผมเนี่ยก็คือ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะฮะก็ฟังดูเหมือนไม่เยอะเนาะเออก็ เจ็ดพันสองร้อย นะฮะ ครับ อุ้ยวันที่สองเข้ามา สองหมื่น ฮะ วันที่สามครับ C อ่ะไปดูกันเยอะๆเลย นะครับดูตัวเล็กๆเอาแล้วกัน เป็นวันๆไปนะดูที่ช่องรวมเงินนะ ก็เป็นวันๆวันๆวันๆไปครับจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดคือเมื่อวาน นะฮะวันก่อนเข้ามา หนึ่งหมื่นสามพัน เมื่อวานเข้ามาอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะ รวมแล้วเนี่ยผมมีรายได้ถึงวันนี้นะครับมีรายได้ถึงวันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ก็ครับ เนี่ยถ้ามีรายได้แบบนี้พี่คิดว่าพี่จะปลดหนี้ได้ไหมอ่ะ ทุกคนครับจะเรียนบอกอย่างนี้ฮะผมไม่ได้เพิ่งทำ ธุรกิจเสริมตัวนี้เป็นเดือนแรกไม่ใช่ที่พี่เห็นผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยผมทำมาแล้วหกเดือนกว่าเกือบเจ็ดเดือนแล้วนะเว้ยงานนี้เกือบเจ็ดเดือนแล้วนะฮะ ผมทำมาไม่ใช่เดือนมกราเดือนเดียวนะเห็นไหม ผมทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎาครับ เออเดือนก่อนได้ตังค์มากกว่านี้อีกขอบวก เดือนธันวา เดือนธันวาสามสิบเอ็ดวันผมได้มา ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ครับเสียภาษีเต็มครับทำไมถึงกล้าเปิดให้ดู ก็เพราะเสียภาษีครับ <laughs> จ่ายภาษีเต็มครับนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูรายการโอนอีกทีหนึ่งนะเอออันนี้ของเดือนธันวา ของของเดือนพฤศจิ ของเดือนพฤศจิกาครับหกแสนกว่าฮะเชื่อเหอะ เส้นทางการปลดหนี้อ่ะมันมีความสุขได้เว้ยถ้าคุณเลือก บริษัทที่ถูกต้อง และยศบอกเลยอินดีมอ่ะแม่งใช่ที่สุดแล้ว